สวัสดีค่ะ วันนี้Dalik Channel มาไอศาลากลางใหม่ที่จังหวัดสระบุรี ไม่เคยมาเลย เพิ่งมาครั้งแรกเลยดูบรรยากาศค่ะ อยู่ติดแม่น้ำไอ อยู่ติดเขื่อน เนี่ยเขื่อนที่กักเก็บน้ำใช้จังหวัดสระบุรี สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ตลาดอยู่ข้างใน ไปดูกัน ไปดูกัน มัน walk the front นี่ the back
What's that?
The back นี่ for people
Where they talk at?
work the job.
You can go to back easy.
นี่ดูศาลากลางใหม่ สวยไหมคะ จังหวัดสระบุรี
I know,
นี่ตลาดแก้จน สินค้าชุมชนเพื่อคนสระบุรีนะคะ ที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี เนี่ยค่ะ ทุกวันพฤหัส เขาจะมีทุกวันพฤหัส นี่ดู เนี่ยราคาถูกๆนะคะซื้อ เนี่ยโครงการ
นี่คือเดือน
อ๋อนี่เดือน
ใช่ครับ
อ๋อต้องดูไว้
ได้ครับ ผมเตรียมไว้ให้แล้วอย่าลืมล่ะ
ได้ได้ไม่ลืมเดี๋ยวจ่ายตังค์ไว้ก่อนเลยค่ะ
ได้เลยครับ ฮะ
ไก่ซิล
เป็นยังไงอ่ะ
ขนไหม
ฮะ
เป็นขนนุ่มๆอะค่ะ
อืม
ยังไงมาอยู่สี อันนี้มาเปิดครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่7
อ๋อ7แล้ว
ครั้งที่8แล้วมั้งเนี่ยวันนี้ครั้งที่8แล้ว
เพิ่งมาครั้งแรก
ผม พิเศษที่แบบว่าไม่มีการตี ใช่ครับ
Hey.
นี่ดูธรรมชาติดูบรรยากาศ นี่โกนี่ก็ได้ ทำแบบ นี่ดู มากับคนไม่รู้ทาง น่ารำคาญเนาะ เราขับมาเองสบายใจดี มากับคนไม่รู้เหนื่อย นี่คือตลาดเขาจัดตลาดตรงเนี้ย เขาจัดมา 7-8 ครั้งแล้ว แต่เราเพิ่งมาครั้งแรก เราเพิ่งรู้
The market in town second hand today.